สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านแล้วก็สวัสดี FG หรือว่าเพื่อนๆนักสะสมเหรียญหรือเพื่อนๆที่ชอบชมเหรียญนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำเหรียญ5บาทนะครับแต่เหรียญ5บาทตอนนี้เป็นเหรียญ5บาทของ รัชกาลที่10นะครับ เป็นเหรียญ5บาทรัชกาลที่10นะครับบางท่านบอกอ้าวทำไมเอาเหรียญใหม่ๆมา เหรียญใหม่ๆเหรียญเคยเห็นแล้วเหรียญใหม่ๆบางท่านเคยเห็นแล้วใช่ครับแต่บางท่านไม่เคยได้เก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญพศนี้เหรียญนี้พศนี้นะครับก็ใช้หมุนเวียนทั่วไปเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับไม่เหรียญน่าสะสมอะไรแต่ ที่สะสมเก็บไว้คือเป็นเหรียญ ปีแรกของรัชกาลที่10นะครับรุ่น5บาทนะครับรุ่น5บาทเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกรุ่น5บาทก็จะเป็นเหรียญที่ด้านหน้าเป็น พระรูปของรัชกาลที่10นะครับ แล้วก็มีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับมี ขอบเหลี่ยม9เหลี่ยมนะครับขอบเหลี่ยม9เหลี่ยมนะครับอยู่วงเนาะอยู่วงในนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นเหรียญไส้2สีนะครับเป็น ขอบฟันเฟืองนะครับขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ใน ตอนนี้ยังไม่ได้จัดอันดับเลยครับแต่คิดว่าอยู่ในอันดับที่1ของเหรียญรัชกาลที่10นะครับ เป็นเหรียญที่ ใช้จ่ายกันทุกวันในท้องตลาดหรือว่าบ้านเรานะครับ เป็นเหรียญปีพศนะครับปีพศ2561นะครับ มีด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่อนะครับวปลนะครับและประเทศไทยนะครับแล้วก็ปีพศที่ผลิตนะครับ2561นะครับแล้วก็ราคาหน้าเหรียญคือ5บาทนะครับ5บาทนะครับ สำหรับเหรียญ5บาทรัชกาลที่6ปี61นี้ก็น้ำหนักอยู่ที่6กรัมนะครับน้ำหนักอยู่ที่6กรัมแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่24มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง24มิลนะครับ ราคา จำนวนการผลิตก็เข้าผลิตอยู่ที่ประมาณ 152,591,900 เหรียญนะครับ 152,591,900 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรัชกาลที่10ปีพศ2561นะครับ ปีพศ2561ของเหรียญรัชกาลที่10ทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็น10บาท5บาท2บาท1บาท50สตางค์และ25สตางค์นะครับ ท่านใดเก็บสะสมไว้สำหรับปี61นะครับเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานดีมากนะครับตอนนี้ราคาเริ่มจะขึ้นทุกเหรียญนะครับเริ่มจะมีการ มีราคาขึ้นมานะครับมีราคาขึ้นมาสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็ยังปกติครับยังปกติอยู่นะครับยังราคาตามหน้าเหรียญนะครับเพราะว่า ต่างชาติกำลังหา เหรียญปี61นะครับ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับไม่ได้มาประกาศซื้อประการใดนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานพศ2561 5บาทรัชกาลที่10นี้ก็ ราคาก็อยู่ที่6บาทนะครับราคาไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่6บาทคือ ง่ายๆกำไร1บาทแล้วกันตอนนี้นะครับใครมีเก็บไว้ก็ เอามาจำหน่ายก็ต้องเป็นสัก100เหรียญ1,000เหรียญนะครับถึงจะกำไรนะครับตอนนี้เก็บสะสมไว้อีกนะครับเก็บสะสมไว้อีกนะครับอนาคตก็มีราคาแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญแรกรัชกาลที่10นะครับเหรียญแรกปีแรกพศแรกนะครับเหรียญแรกปีแรกพศแรกของรัชกาลที่10นะครับย้ำนะครับ ควรจะเก็บเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับตอนนี้เหรียญที่ผ่านการใช้งานมีเยอะครับเอาไปหาแลกตามธนาคารได้เลยครับเอามาแล้วก็มาเก็บใส่ตลับไว้อย่างดีอย่าให้โดนอากาศหรือว่าโดน ลมหรือว่าโดนคราบมือนะครับก็จะใหม่เอี่ยมตลอดเวลานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพศ 2511 นะครับ61นะครับ152 ล้านนะครับ 591,900 เหรียญนะครับ น้ำหนัก 6 กรัมเส้นผ่าศูนย์กลางก็ 24 มิลสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 10 เป็นเหรียญพศแรกปีแรกของรัชกาลที่ 10 นะครับน่าสะสมเก็บไว้นะครับน่าสะสมเก็บนะครับเอามาบอกกันนะครับเอามาแชร์ตัวเลขกันให้ฟังนะครับแล้วก็มาอัปเดตราคากันว่า เริ่มมีราคานะครับเริ่มมีราคานะครับในคลิปต่อไปก็จะมี เหรียญอื่นๆมาให้ชมอยู่นะครับสำหรับรัชกาลที่ 10 นะครับคอยชมกันนะครับคอยชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้เหรียญนี้นะครับรัชกาลที่ 10 นะครับเริ่มมีราคาจริงๆนะครับไม่ใช่มานะครับจริงๆแล้วมีคู่มือให้ดูแล้วก็มีคู่มือให้ดูนะครับแต่ ไม่สามารถเอาคู่มือมาให้ดูได้นะครับแต่มันมีคู่มือ ที่นักสะสมเขา ซื้อไว้แล้วก็มาเทียบราคาอยู่นะครับว่า ราคาที่นักคู่มือ ใส่ไว้กับราคาท้องตลาดมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้มาประกาศให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับไม่ได้มาประกาศรับซื้อหรือว่าจำหน่ายประการใดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมเหรียญนะครับดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆอีกทีนะครับเป็นเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 10 นะครับปีพศ 2561 นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับแต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับนี่ครับ61ทั้งนั้นนะครับ61ทั้งนั้นนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ